วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเชียงราย โดยร่วมกับนายคันชิตชมพูแดง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย นายเสริฐชัยยานันตา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนางสาวเสมอแขสิทธิหล่อ หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย รวมไปถึงเลขานุการศูนย์ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมและสรุปผลการดำเนินงาน การป้องกันและลดจำนวนอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสรุปผลรายงานช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุด คืออำเภอเมืองเชียงราย ซึ่งมียอดการเกิดอุบัติเหตุรวมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบ คน โดยอุบัติเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุด คือการขับรถเร็วและการดื่มสุราแล้วขับ ประเภทของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด คือรถจักรยานยนต์และการไม่สวมหมวกนิรภัย ซึ่งลักษณะสถานที่เกิดเหตุ ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เกิดเหตุในเส้นทางตรง โดยสรุปแล้วมีผู้บาดเจ็บรวมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นเพศหญิงเพียง เก้า คนเท่านั้น นอกจากนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ยังได้รวบรวมข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ รวมไปถึงมีการเปรียบเทียบสถิติจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา พบว่ามีสถิติลดลงถึงร้อยละ สามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นสถิติที่น่าพอใจ ทั้งนี้ทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ยังมีแนวทางในการวิเคราะห์ถึงปัญหาและสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อนำไปปรับใช้เป็นมาตรการป้องกันและการรองรับการแก้ไขปัญหา การใช้รถใช้ถนนของประชาชน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมไปถึงช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆที่จะมาถึง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้แก่ประชาชน